เสร็จ ซันไบต์ขนมมัลติเกรนอบกรอบ กล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง call center 1795 ผงซักฟอกเป่า ใหม่ สูตรนาโนเทค
นาทีฉุกเฉินเรื่องสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งที่อาศัยห้องเช่าอยู่ในย่านรังสิตคุณยายท่านนี้เป็นที่รู้จักของคนหลายๆคนในย่านนั้นเลยนะครับเพราะความที่แกอาศัยอยู่มานานและแกก็ถือได้ว่าเป็นคนเก่าคนแก่ของห้องเช่าแห่งนี้เลยก็ว่าได้และด้วยความที่อยู่อาศัยมานานนี่แหละครับก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นและเป็นเรื่องที่คุณยายไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะครับว่าจะเจอเขากับตัวเอง
ป้าสมใจแซ่ซิมมีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งถ้าว่างจากงานประจำเมื่อไหร่ ป้าสมใจก็จะมาขายน้ำตาลสดเป็นอาชีพเสริม
แก้วละ10ค่ะ เดี๋ยวมาให้กัน พอดีเหลือแค่นี้ละสุดท้ายแล้วค่ะหมดแล้วจะเก็บแล้ว หมดพอดีค่ะ10 บาทค่ะขอบคุณค่ะ เชิญค่ะเหลือแค่นี้แล้ว ปกติทำงานที่มหาลัยรังสิตแล้วก็ อาชีพเสริมคือขายน้ำตาลสดเนี่ย จะขายวันอาทิตย์ไงฮะมันจะขายดี
ป้าสมใจพักอยู่ที่ห้องเช่าของแฟลตแห่งหนึ่งย่านตำบลบางพูนจังหวัดปทุมธานี เมื่อกลับมาจากทำงานป้าสมใจก็จะกลับเข้าห้องพัก โดยปกติทุกวันช่วงปิดเทอมจะมีหลานๆมาอยู่ที่ห้องด้วยแต่เนื่องจากช่วงนี้โรงเรียนเปิดเทอมป้าสมใจจึงต้องอยู่ห้องคนเดียวซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะป้าสมใจได้พักอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว